จิ้มเลยนะ
ครับ
เราก็ต้องต้องต้องเข้าใจจุดเนี้ยนะซึ่งก็เป็นพื้นฐานที่สุดแล้ว ทีนี้ร่างกายของคนเราเนี่ยเขาบอกระบบชีวเคมีอ่ะเราไม่รู้จักน้ำมัน อ่าน้ำมันน้ำมันน้ำมันนี่ร่างกายไม่รู้จักนะฮะร่างกายแปล แปลสารตัวเนี้ยไม่ได้ ไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นความเป็นน้ำมันเนี่ยมันจะต้องอยู่ภายนอกร่างกาย นะ
ครับ
ถ้าท่านคำว่าน้ำมันอย่างเดียวที่มันมีแต่พลังงานมีความโดดเด่นอะไรต่างๆนะฮะ นะมันไม่ใช่อาหารน้ำมันเนี่ย
อืม
ทีนี้มันก็มาจากทั้งพืชทั้งสัตว์นะในทุกๆรูปแบบเนี่ยร่างกายก็ไม่รู้จักอ่ะคุณจะไปเจียวเป็นน้ำมันจากสัตว์ อะไรมาก็ตามนะหรือน้ำมันจากพืชสกัดร้อนสกัดเย็นอุตสาหกรรมอะไรต่างๆถ้าความเป็นน้ำมันแล้ว
ครับ
อืมร่างกายไม่รู้เรื่องไม่รู้จักเลยร่างกายรู้จักเพียงแต่ไขมัน
อืม
นะและ นะร่างกายจะมีวิธีการจัดการหรือร่างกายจะมีวิธีการตอบโต้มีปฏิกิริยาต่างๆกับความเป็นไขมันคงรูปตามธรรมชาติเท่านั้น นะ
ครับ
เพราะฉะนั้นในความที่เป็นน้ำมันเนี่ยเราก็ต้องมีวิธีการแล้วล่ะนะที่จะเอาเข้าสู่ร่างกายแล้วให้ร่างกายเนี่ยเขาได้รับรู้หรือได้รู้จักว่ามันเป็นไขมันนะนะเพียงแต่ว่าภายนอกมันเป็นน้ำมัน
อืม ครับ
อันนี้ก็เป็นการตอบสนองของฮอร์โมนตัวหลักในในด้านพลังงานของคนเราอะนะฮะ ก็คือตัวพ่ออินซูลินตัวแม่คอร์ติซอลนะ ในเรื่องของไขมันและน้ำมันเนี่ยนะฮะ อินซูลินนี่ เขาจะโอเคมากๆชอบมากๆชื่นชอบ
ครับ
ไขมัน ที่เป็น ไขมันคงรูปและไขมันที่เป็นน้ำมันสกัดเย็นนะฮะ สกัดเย็นในที่นี้ก็คือไม่ใช่อุตสาหกรรมนะฮะนะต้องเป็นน้ำมันสกัดเย็นแบบ
ครับ
ทางกายภาพนะ
อืม
ส่วนฮอร์โมนคอร์ติซอลตัวแม่นะ เขาจะมีปฏิกิริยาเฉยๆนะต่อไขมันคงรูปและพวกน้ำมันสกัดเย็นแต่จะมีปฏิกิริยาโต้ตอบอย่างรุนแรงกับไขมันแปรรูปไขมันผ่านน้ำมันเออโทษทีน้ำมันแปรรูปน้ำมันผ่านกรรมวิธีและไขมันทรานส์
ครับ
ยิ่งแปรรูปมากเท่าไหร่เนี่ย
อืม
action ของฮอร์โมนคอร์ติซอลจะเด่น
ครับ
จะเด่น ส่วนอินซูลินเนี่ยปฏิกิริยาต่อสิ่งเหล่านี้เขาก็มาด้วยนะฮะมาด้วยแต่แม่จะมาแรงกว่า แต่ถ้าเรากินไขมันคงรูปเรากินไอ้พวกน้ำมันสกัดเย็นอะไรต่างๆพวกนี้
อืม
นะ
ครับ
ทั้งอินซูลินทั้งคอร์ติซอลจะนิ่งๆโดยเฉพาะอินซูลินนี่จะ จะจะจะสบายใจอ่ะจะสบายใจไม่ออกมาทำอะไรยังไงทั้งนั้นนะฮะ
อ่าฮะครับ
แต่สมมุติว่าเรากินไขมันคงรูปเยอะเกินไปกินน้ำมันสกัดเย็น over มากเกินไปตัวที่จะออกมาจัดการคือแม่นะนะแต่เขาก็ไม่ได้ออกมาแบบพุ่งพล่านหรือโมโหดุดันอะไร
อืม อ๋อ ครับ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นเนี่ยน้ำมันแปรรูปผ่านกรรมวิธีไขมันทานอะไรต่างๆพวกนี้ action ของคอร์ติซอลแรง นะถึงแม้จะกินน้อยๆไม่ได้เยอะแยะอะไรก็ตาม
อืม อ๋อครับ
นะ เนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องปฏิกิริยาของฮอร์โมนหลัก ด้านพลังงาน
อืม
นี่เราก็พอรู้แล้ว